สำหรับคุณทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ และอดีตภรรยาต่ายชุติมา ที่ทั้งคู่ได้เลิกลากันไปแล้วกว่า 5 ปี ระหว่างนี้ก็มีแฟนๆเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอยู่ตลอด และเมื่อย้อนกลับไปปีพ.ศ. 2563 ผ่านมา 3 ปีแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำเอาแฟนคลับฟินไปตามๆกัน เมื่อทางด้านสาวต่ายชุติมา ได้โพสต์ภาพเข้าครัวทำขนม แถมยังได้ฝากลูกสาว น้องพิพิมเอาไปให้คุณ “พ่อทิม” ได้รับประทานอีกด้วย ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็ลุ้นกันเพียบ แต่งานนี้เจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาบอกชัดเลยว่าไม่ต้องช่วยลุ้น โดยมีข้อความว่า งานเครียด กลัวไม่อร่อย ฝากพิพิมไปให้คุณพ่อแล้ว กินด้วยนะ พร้อมทั้งแท็กไปที่ไอจีของทิมพิธา นับว่าเป็นภาพที่ดูตั้งใจทำมากๆเลยทีเดียว ก็ถือเป็นโมเมนต์อบอุ่น แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ในฐานะสามีภรรยากันแล้วก็ตาม
I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better.